เฮ้ยกัดละกัดละกัด แล้วครับ น่าจะเข้าหญ้าไปแล้ว กัด กัดครับ โทษ ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาหาตีปลาช่อนข้างทางครับ เรามาหมายที่เราเคยมานะ ก็ไม่ได้ มาตีปลาช่อนนานละพานทองเดี๋ยวผมจะไล่ขึ้นไปทางพนัสนะ ไม่ได้มานานละกี่วัน2 วัน <laughs> ไม่ใช่ประมาณ2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แล้วผมไม่ได้มาเลย ก็ฝนตกอะไรด้วย เมื่อคืนก็ฝนตกไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นไงนะแต่เราไป ลองรับชมกันประกอบอุปกรณ์ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นไงนะครับ เดี๋ยวก็รอรับชมกันว่า <laughs> จะเฮลอ่ะ โอเค เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ตามคลองตาม เจอน้ำตรงไหนเราตีตรงนั้น <laughs> โอเค เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปทางพนัสขึ้นไปทางพนัสตรงนู้นนะโอเค ไปแล้วครับ วันนี้ลมก็จะแรงๆหน่อยครับ แรงเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวเราลอง หมายเนี้ย คือหมายที่น้อง ที่แบบว่าเพิ่งไอ้นี่รู้จักกันนะเนาะแล้วเขาพามา แต่ตอนมันมายังรกอยู่เลยครับ คือว่ายังรกอยู่ เดี๋ยวเราก็มาดู มาแล้วโดนไง <laughs> มาแล้วคือโดน โอ้วันนี้ลมแรงอ่ะ ไม่รู้จะเป็นไงนะวันนี้ ตีย้อนลมหน่อย อันนี้ก็ใช้กบยางนะกบยาง กบยางก็ลองดูลองดู <laughs> ถ้ากบยางไม่กินเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็น หนอนยาง ปลายางปลายางนี่หนอนยางปลายาง เหมือนกันแล้วมั้ง ก็ แต่ไม่มีเราก็ลองหาไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ แถวนี้ก็ท้องนาก็เริ่ม แบบจะหายไปเยอะละท้องนา ก็บ้านยายผมก็อยู่พานทองเนี่ยแหละโหเด็กๆนี่ท้องนาเยอะมากปลาช่อนนี่แบบ ไซโลแบบ คือแบบ เยอะมากๆครับปลาช่อนเฮ้ยอะไรไม่ใช่ ปลากระดี คือท้องนาบ้านยายนี่ผมเยอะมากยิ่งหูรอบบ้านยายผมนี่เยอะเยอะจริงๆครับ ตอนนี้ก็อย่างว่านะ โลกมันเปลี่ยน <laughs> โลกมันเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วผมเพิ่งมาหัดตีปลาช่อน หัดตีปลาช่อนก็ ก่อนฝนก่อนหน้าฝนนี่แหละครับ ก็มาหัดตีปลาช่อน แล้วก็เพิ่งมาลองชะโด ก็ฟุกได้ชะโด ฟุกได้ชะโด ได้ตัว เฮ้ยกัดละกัดเฮ้ย กัดละกัดเฮ้ยกัดละกัดละกัด กัดแล้วครับ น่าจะเข้าหญ้าไปแล้ว อยู่ครับ อุ้ย อุ้ยเข้าหญ้า อุ้ย ขุดหญ้า ลงน้ำไม่หน่อยอ่ะ โอ้ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ดูดมา ครับ มาครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ สวยสวยสวย สวยเลย ตัวแรกตัวแรกโหกลืนลงคอครับ นี่นะนี่นะ แต้มแรกแต้มแรกเราก็มานะใส่ถุงมือก่อน สวยสวยสวย อ่ะน่าจะได้ช็อตอยู่นะ เต็มคอครับเต็มคอนี่นะ นี่ครับ นี่เรามาหาปลาช่อนข้างทางกัน นี่นะ สวยๆเลยโอเค แต้มแรกแต้มแรกมาละถือว่าวันนี้สวย ก็เมื่อคืนฝนก็ตกนะ ตัวนี้ขอเก็บเป็นเฉลยไว้ก่อน ไป เป๊ะเป๊ะไม้มึง เฮ้ยโห เอ๊ะวันนี้เด็กไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ เด็กเต็มเลย เสื้อที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็ เป็นตำนานไปละ <laughs> เป็นช่องเก่าช่องเก่า ช่องเก่าของผมนะเสื้อตัวนี้ เป็นช่องเก่าของผม แต่ก็ไม่ได้ทำละ เพราะว่าโดนปิดโฆษณาไปครับ ไม่รู้ยื่นเรื่องยื่นอะไรยังไงนะ เสียดายเสียดายเหมือนกันนะเสียดายช่องเก่าเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แดดเริ่มออกแล้ว ร้อนลมอ่ะ ตะกอเข้ามานะต้องจัดตรงนี้เลยนะ ไม่มีอะไรที่แน่นอน โดนอ่ะ เนี่ยเนาะตอนนี้คลองก็ลอกใหม่เยอะเลย หลายคลองเลยครับ ก็ว่าเดี๋ยวไปสักอีก 2-3 หมายก็ว่าจะกลับละ ร้อนนะครับ ร้อนมาก ไม่ไหวสู้แดดไม่ไหวอ่ะ นี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นปลายางละ โอ้ยร้อนมาก เดี๋ยวไปลองดูหมายนา ที่ผมกำลังจะไปทางเนี้ย อะไรวัดดอนอะไรอะดอนทองอะไรอะ วัดดอนทองครับ จะมีหมายนาที่แบบว่า ปลากัด แต่กัดไม่ติด มันเป็นหมายนา ไปดีกว่า กัดครับ อยู่เปล่า อยู่ไม่อยู่ไอ้เหี้ย โอ้โห ดูเว้ย โอ้โห กัดข้างหน้าเลยอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กัดใหม่กัดใหม่ ไม่เอาแล้ว เนี่ยปลามันชอบเป็นอย่างเงี้ย โอ้กัดข้างหน้าเลยอ่ะ ด้วย ไม่ใช่เล็กๆนะน่ะ โทษ อยู่ป่ะ คืนนะ อยู่ เฮ้ยเฮีย แม่งคายก่อนให้หาง โหคือปลา เนี่ยที่เนี่ย ตรงนู้นก็เป็นวัดดอนทองเนาะ เนี่ยนาเนี่ยคือผมมากี่รอบกี่รอบก็แบบโอ้โห คือแบบ กัดอย่างเดียวอ่ะกัดแล้วมันคาย กัดคายบ้างไอ้นี่บ้าง คือน้ำมันตื้นอ่ะ โอ้โหทั้งกี่ก็สองตัวเนี่ยตรงนี้ตรงนู้นตัว เดี๋ยวลุยใหม่ โอ้โห เนี่ยมานาผืนเนี่ยแปลงเนี่ยผืนเนี่ย เนี่ยสองฝั่งเลยนะ กัดดีมากแต่เนี้ยคือตอนนั้นยังไซส์เล็กอยู่แต่อันนี้เริ่มโตละเริ่มไซส์ครึ่งโลละ คือแบบโอ้ย
คือมาบ่อนี้ที่ไรแบบ มานานี้ที่ไรแบบหัวเสียทุกทีเลย กัดแต่กัดแบบกัดไม่โดนมั่งกัดหลุด กำลังจะไอ้นี่วัดลงโหแบบ มันมีเยอะโหตอนนั้นมาตอนแรกครั้งแรกเลยอ่ะ กัดบ้าเลือดเลยลูกมันคือแบบตัวไซส์เล็กๆอ่ะเยอะมากครับ ก็ ใครที่ เคยมานะ เม้นเข้ามาคุยกันได้ครับว่าเคยได้ตัวไหม ก็เหมือนกับเป็นนาล้างนะนาล้างหรือมีเจ้าของผมก็ไม่รู้นะ แต่คือผมเคยมาตกแล้วบ้านตรงที่ใกล้ๆนา คือว่า เขาไม่ว่านะ ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ถามเหมือนกันว่ามันเป็นนาของใครนะ ก็ ใครที่เคยมานะ แล้วเคยได้ตัวหรือไม่ได้ตัวคอมเมนต์บอกกันทีครับ เพราะผมมาหลายรอบมาก ที่นี่ก็น่าจะมาสี่รอบที่สี่ละ คือปลาเริ่มโตละ นู่นกัดอยู่หัวนู้นนู่น ปลากัดอยู่หัวนู้นนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราหาปลาในแหนดีกว่าไป มาเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองไม่ส่งนะ จะลองไม่ส่งละ ครับก็วันนี้เนาะโอ้ ฝนเริ่มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจบกันที่หมายวัดดอนทองเนาะ ของวัดดอนทองก็ ใครว่างก็ มาลอง ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว มาเดี๋ยวเราก็กลับละเนี่ยเป็นหมายนานะครับเป็นหมายนา โอ้โหกัดดีนะแต่ วัดไม่ได้อะ งงมากเลย ใครมีโอกาสก็มาลองกันได้ครับ หมายนาหมายนา <laughs> ช่วยมาล้างแค้นให้ผมที คือแบบโอ้ย ยากจริงผมมาเนี่ยรอบที่สี่ละ รอบที่สี่ละก็คือยังไม่โดนสักตัวหมายนี้นะก็วันนี้ได้ไปหนึ่งแต้ม กัดหลุดกัดหลุดแบบโอ้ย ยอมวันนี้ยอมครับ ร้อนด้วย อากาศร้อนมาก ยังไงเดี๋ยวว่าผมฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับ กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ผมก็ตกไปทั่วก็เดี๋ยวลงเรือพายเรือมั่งตกอาจิบ้าง เดี๋ยวรอเข้าฤดูการ งาน SLJ Super Light Jig ก็ลงเรือไปจิกปลาพวก หูแพปลาโฉมพวกปลาสละอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมได้ครับ ตกไปทั่วครับ ตก <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเผลอเดี๋ยวจะตกหน้าดินด้วย <laughs> แต่ผมชอบตกปลาทะเลมากกว่านะ แต่ก็คือช่วงนี้ช่วงมรสุมช่วงอะไรด้วย ก็หาตกไปทั่ว หาตีปลาช่อนหาอะไรเงี้ยเพิ่งมาหัดตีด้วยครับ ขอบคุณด้วยที่รับชม จนจบนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ